สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายทอมือหมักโคลนพรีเมียมค่ะ คุณลูกค้าคะส่งไปนะคะที่จังหวัดชุมพรนะคะ ส่งไปที่จังหวัดชุมพรนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่ปราณีมากๆเลยนะคะ อยู่อำเภอทุ่งตะโกอำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพรค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่โทรเข้ามานะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ผ้าฝ้ายทอมือสวยๆลายดอกพิกุลสวยมากๆเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ คุณพี่สั่งซื้อเข้ามาเนาะคุณพี่ปานีนะคะ สั่งซื้อเข้ามาเนาะอยู่อำเภอนะคะ ทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรค่ะ ผ้าฝ้ายทอมือค่ะ ผ้าฝ้ายทอมือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลายดอกพิกุลตีนแดงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลายดอกพิกุลตีนแดงนะคะ ลายดอกพิกุลนะคะ จะมีสีฟ้าด้วยนะ มีสีฟ้านะคะ มีสีฟ้าน้ำทะเลเนาะสีฟ้านะคะ จะเป็นสีฟ้าเข้มๆเนาะคุณลูกค้านะ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นลายแมงปอ ลายแมงปอหลากสีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าพวกนี้จะเป็นผ้ามัดหมี่ทอมือทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้สีชมพูกะปิค่ะ สีชมพูกะปินะคะ ลายสับปะรดนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สีชมพูกะปิลายสับปะรดนะคะ คุณลูกค้านะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลายแมงปอ ลายแมงปอแฟนซีสวยมากนะ มัดหมี่แบบสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายดอกพิกุล ลายดอกพิกุลสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าทอพรีเมียม ผ้าฝ้ายทอมือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าดูได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะใช้ได้นานมาก ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หน้าฟิล์ม เก้าสิบห้า หน้าฟิล์ม เก้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นฟิล์มผ้าทอมือนะคะ ความยาวอยู่ที่ สองร้อย เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ สองร้อย เซนติเมตรนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณพี่แล้วนะคะ คุณพี่นะส่งตัดได้เลยนะคะ อัดผ้ากาวเยลลี่นิดๆ อัดผ้ากาวเยลลี่บางๆนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพิ่มความนุ่มความผิวนะคะ ความอยู่ทรงเนาะ ความอยู่ทรงอยู่ตัวของตัวผ้านะคะ ยึดผ้าไว้ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะด้วยเนี่ยมัดหมี่เต็มผืน มัดหมี่สวยมาก มัดหมี่คมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะ เกิดจากลายเนี่ยค่ะ เกิดจากการมัดหมี่นะคะ เกิดจากการมัดหมี่ผ้านะคะ เห็นไหม โอ้ยเห็นไหม เกิดจากการมัดหมี่ของเส้นฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามสวยๆ นุ่มๆ ผิวๆ ทอมือสีตะกอผืนนี้ค่ะ ลายดอกพิกุลตีนแดงค่ะ ลายดอกพิกุลตีนแดง พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับพี่ๆทุกท่านแล้วนะคะ ราคานะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษเนาะ ปกติเนาะ ค่าจัดส่งเนาะ ค่าจัดส่งแล้วก็ค่าเก็บเงินปลายทางนี่ก็เป็นร้อยเลยนะ ทางนี้นะคะ ทางร้านของเราก็เลยจัดโปรโมชั่นเลย บริการเสริมพิเศษจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าคะ นี่ค่ะ จัดส่งให้ฟรี จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ถ้าเป็นโซนภาคใต้ก็ต้องข้ามเกาะอะไรเงี้ย ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทางร้านของเรานะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ ทางร้านของเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่จ๋านี่จ้ะ หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สวยๆ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะ งานผ้าไทยผ้าทอแบบนี้นะคะ โทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์ค่ะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะ โปรโมชั่นประจำโปรโมชั่นประจำรอบนี้นะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ สั่งซื้อครบ ห้าร้อย บาท แถมฟรีผ้าเช็ดมือหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ นี่ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ของคุณพี่ปานีนะคะ เซตนี้นะคะจะเป็นของคุณพี่ปานีนะคะ ส่วนผ้าเช็ดมือนุ่มขออนุญาตเลือกสีให้นะคะ ขออนุญาตคะลายให้นะคะ นี่ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ เป็นผ้าขาวม้านะคะ ของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ผ้าขาวม้านะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้านะคะ ที่เป็นผ้าขาวม้าผืนใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ เรานำมาแปรรูปเนาะมาเป็นผ้าเช็ดมือนะคะ ให้คุณพี่นะได้ลองสัมผัสเนื้อผ้านะคะ ว่ามันนุ่มพรีเมียมแบบไหนนะคะ คุณพี่ค่อยสั่งซื้อได้นะคะ ผ้าขาวม้าผืนใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทก็มีจำหน่ายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังได้ช่วยอุดหนุนสนับสนุนนะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์จากชุมชนด้วยนะคะ จากกลุ่มแม่บ้านนะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดของเราค่ะ คุณลูกค้าค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ คุณคุณลูกค้าเนาะ อันนี้ยอดสั่งซื้อ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมให้ สาม ชิ้นไปเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญก็ยังมีของขวัญของฝากของที่ระลึกนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ มอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าทออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็แนะนำบอกต่อด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะแนะนำบอกต่อด้วยนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณลูกค้าโทรเข้ามาได้นะคะ เตรียมกระดาษปากกาจดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ หรือว่าแอดไลน์ค่ะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะ ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ โทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ